สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FPL Seankangsnam ครับแฟนตาซีนะครับผมใกล้แล้ว ใกล้จะเตะแล้วครับ อีกวันหนึ่งก็เตะละวันนิดๆนะครับผม ก็วันนี้นะครับจะมาคุยกันเรื่อง เอายังไงกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนดีนะครับ จะขายจะเก็บจะ bench ไว้ แล้วการบาดเจ็บหายหรือยังก็ยังไม่ชัวร์นะครับ แล้วก็จะคุยถึงเรื่องของ scout นะครับของแฟนตาซี scout team นะครับผมว่ามีใครที่เขาน่าสนใจบ้างนะครับผม โอเคสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับผมได้หาข่าวมาให้ฟังกันเรื่อยๆนะครับผมยังไงผมก็ทำเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ ก็มาดูที่เทนก่อนนะครับเทนเทนเนี่ย ด้วยกูรูของแฟนตาซีนะครับ เขาก็พูดว่า เอ เอ ซี ฟิลิปนะครับผม ก็ให้คำแนะนำไว้แบบนี้นะครับ ว่าจะขายหรือจะเก็บหรือจะยังไงดีนะครับผม ก็มีเขาพูดถึงว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมันก็ อ่าเขาพูดถึงอาโนนก่อนนะครับ อาโนนก็กำลังรักษาตัวนะครับ จากการเจ็บ hamstring นะครับผม แต่ว่ามันก็ยังไม่ชัวร์ใช่ไหมว่าเขาจะหายหรือยังนะครับ ก็มาเจอ เจอเกมง่ายเจอวัตฟอร์ด ผมว่าบางทีคล็อปอาจจะแบบไม่เอาลงแล้วก็ได้นะ เพราะว่ามันเหมือนกับเหมือนกับตอนซาร่าใช่ไหมที่มันเจ็บเท้าแล้วก็เอาลงไปนัดที่เจออะไรแล้วนะแชมเปี้ยนลีกครับ แล้วเหมือนว่าไม่ต้องเอาลงอ่ะเอ้ยไม่ใช่แชมเปี้ยนลีกเอฟเอคัพนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์รู้สึก ที่พอลงไปแล้วซาร่าก็ยังมีอาการเจ็บเท้าอยู่ก็เลยบอกว่าเกมแบบนี้เราก็ไม่น่าเสี่ยง ผมว่าเขาน่าจะมีประสบการณ์แล้วนะครับที่จะ ที่จะดูแลนักเตะบาดเจ็บยังไงนะครับ ผมว่าคล็อปอาจจะไม่เอาลงก็ได้เพราะว่าเจอวัตฟอร์ดมันไม่ยากอยู่แล้วนะครับโดยโดยเกมยากไปเจอกับอีกเกมหนึ่งนะครับ ที่เป็นเจอกับแมนซิตี้นะครับผมแมนซิตี้ก็อาโนนะครับเป็นนักเตะที่ถูกขายมากที่สุดนะครับ ช่วง International Break นะครับ ช่วงที่บอลโลกเตะนะครับเอซีก็เลยบอกว่า เตือนทุกคนไว้นะครับผมบอกว่า I would never want to sell him personally นะครับเขาพูดใน FPL Show อันล่าสุดนะครับ แต่ว่า the only caveat that you got loss of another premium defender who also look good หมายความว่ามันก็ยังมีตัวอื่นนะครับ Premium Defense ตัวอื่นที่ดูดีนะครับ ใช่ ก็มีโรเบอร์สันนะครับโรเบอร์สันก็โรเบอร์สันคอนเซโลนะครับ แล้วก็คานเซโลนี่จะเจอกับเบอร์ลี่ใช่ไหมครับ ลิสเจมนะครับก็กำลังจะกลับมานะครับผม กำลังจะกลับมา บอกว่า เขาบอกว่าเนี่ย ถ้าจะ ถ้าจะขายอาโนนนะครับ ไปนักเตะพวกนั้นอย่างพวกโรเบอร์สันพวก อาร์เซโลลิสเจมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เหลืออีกแค่แปดเกมเองก็ไม่น่าจะ เป็นอะไรนะครับผม ยังไงก็มีแต้มอยู่แล้วนะครับผม แล้วเขาก็บอกว่าอันที่สองนะครับ I will hanging on him because Burnley have got all this game. You can bench him and get away with player and get away with player Connor Robert or James Tarkowski นะครับ because they got two double in three week and Norwich ก็หมายว่า เขาบอกว่าเขาจะ เก็บไว้นะครับ เขาจะเก็บไว้แล้วก็ เขาจะอาจจะใช้ Connor Robert หรือว่าเจมส์ทาคอสกี้แทนนะครับ เพราะมี double game week สองเกม ก็เจอ Norwich อีกเกมหนึ่งนะครับผม โอเค อีกอันหนึ่งนะครับ เอ เอส Guru นะครับ คนที่คนที่ตามของ เอ เอส อยู่นะครับ เคนนี่บาสติกนะครับ เห็นด้วยนะครับกับแท็กติกนี้นะครับผม If I was selling ten I know I want to bring him back. That's what your bench is for. ก็คือว่าถ้า ผมเห็นด้วยนะครับกับ เอ ซี นะครับ แต่ว่า เพราะว่าถ้าผมขายเขาไปเนี่ย ผมต้องเอาเขากลับมาแน่นอน ก็ เพราะว่าทำไมเราถึงต้องต้องเป็นเขานะครับผม ก็ก็สรุปคร่าวๆหมายความว่าเขาแนะนำว่า อย่าเพิ่งขายเก็บไว้ก่อนนะครับ ใช้ตัวอื่นแทนก็ได้นะครับผม เพราะว่าอย่างตัวผมซื้อมา เจ็ดจุดห้า นะครับ ถ้าขาย ขายแปด ขายได้แปดล้าน ถ้าซื้อใหม่ แปดจุดสี่ ล้าน ก็เยอะอยู่ แต่ถ้าขายกันทุกคนแล้วราคามันตก เหลือตั้ง แปดจุดสาม ก็ ก็ ก็เป็นไปได้นะ ใช่ไหม เพราะว่าโปรแกรมก็ไม่ได้ดีนี่ใช่ไหม โปรแกรมก็ยากอยู่ เดี๋ยวก็ไปเจอแมนซีใช่ไหมครับ ดูโปรแกรมหน่อยได้ปะ ก็ดูโปรแกรมหน่อย อืม เอ่อ แฟนตาซีนะ เอ่อ ฟิกเกอร์ อ๋อแฟนตาซี อ๋อ นี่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  นี่นะครับริเวอร์ โปรแกรมริเวอร์ก็ เจอวัตฟอร์ด ไม่ยาก เจอแมนซียากนะครับ แมนยู ก็ไม่ยาก เอเวอร์ตัน นิว ก็โปรแกรมก็ได้อยู่นะ เพราะว่าเจอเอเวอร์ตันเนี้ย เจอนิวเนี้ย เจอ ใครอีกทีมหนึ่ง เออโอเค ก็เก็บไว้ก็ดีครับ เก็บไว้ก็ดี นะครับผม สำหรับ ใครที่คิดจะเก็บก็เก็บได้นะครับ แต่ใครจะขายก็ไปหาตัวดีๆได้โรเบอร์สัน มาติบก็ได้นะครับ ก็ไปหมุนเอานะครับผม ไปหมุนเอา ต่อมาที่ scout team นะครับ ตอนนี้ scout team selection เขาก็ ก็บอกว่า ราฟินญาเนี่ยนะครับ จะ ช่วยให้ ลีด ชนะ เซาท์แฮมป์ตันได้นะครับเซียน เซียนนะครับ ก็เพราะว่าเพราะว่า เพราะว่าราฟินญาภายใต้การคุมทีมของโจเซมานะครับ ก็ เล่นดีมากนะครับ ฟอร์มดีมากนะครับ ก็มีเจ็ด ยิงเจ็ดลูกนะครับ แล้วยิงในกรอบ หกครั้งนะครับ ยิงในกรอบเขตโทษหกครั้งนะครับเจ็ด จี เอ็ด เจ็ดครั้งนะครับผม ก็เป็น top two player นะครับในใน four match นะครับ ลีดก็จะเจอเซาท์แฮมป์ตันใช่ไหมครับ แล้วก็ แล้วก็ชนะนอริชมา แล้วก็วูฟมานะครับผม ตอนพิญญานี่ก็จะเป็น สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นนะครับ ในสูตรของ สามห้าสอง นะครับ มีซาร่าเป็น กัปตันนะครับมีแฮร์รี่เคนเป็นรองกัปตัน นะครับ ก็มาดูกันว่าตัวแรกเขาแนะนำใครนิกโป๊ปนะครับ นิกโป๊ปเกมแรกเจอมัน double game week นะครับ เกมแรกก็จะเจอกับแมนซิตี้นะครับ เกมสองเจอเอเวอร์ตัน เกมแรกก็ เอาคะแนนจาก save point แล้วกัน นะครับ ส่วนเอเวอร์ตันก็ ก็ไม่ยาก เพราะว่าเอเวอร์ตันฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เอเวอร์ตันฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่ ต่อมา โรเบอร์สันนะครับ โรเบอร์สันก็เป็นนักเตะที่ซื้อมากที่สุดนะครับ ใน game week สามสิบเอ็ด นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น คนนะครับที่ซื้อมา ผมยังไม่ได้ซื้อเหมือนกัน กำลังคิดอยู่ ว่าจะเอายังไงดีกับเทนนะครับ โรเบอร์สันก็แพงอยู่นะเจ็ด เจ็ดกว่า นะครับ โดย เจอกับเล่นในบ้านนะครับ เจอวัตฟอร์ดหมูหมูนะครับ หมูหมูเลย นะครับ โรเบอร์สันนี่ก็แค่ blank แค่เกมเดียวนะครับ ใน สิบสี่ แมตช์ล่าสุดนะครับผม มี หนึ่งร้อยสิบหก คะแนนแล้วนะครับ จาก game week สิบสาม นะ ตั้งแต่ game week สิบสาม มาคือ มี หนึ่งร้อยสิบหก คะแนนมากที่สุด นะครับ ส่วนต่อมาเจ้าคอนเซโลนะครับ เจ้าคอนเซโล เจ้าคอนเซโลเนี่ย เขามี เขาเรียกอะไรนะ double digit อะครับ หกเกมนะครับหกเกมในเกมเยือนนะครับแล้วก็ clean sheet แล้วก็มี bonus point นะครับกับ สองเกมล่าสุดนะครับ clean sheet กับ bonus point สองเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ต่อมาแมตต์ดูคาตี้นะครับดูคาตี้นี่มี สี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับจาก ห้า นัดที่ลงนะครับ มี หนึ่ง ประตูนะครับสาม assist สาม clean sheet นะครับดูคาตี้ ผมมีผมซื้อไว้นะครับมาโมซาร่าโมซาร่าไม่ต้องพูดถึงก็ต้องมีกันทุกคนนะครับยิ่งเจอลิเวอร์พูลเออเจอวัตฟอร์ดนี่ แน่นอนกัปตันแน่นอนนะครับแต่ก็ผิดหวังมาจากบอลโลกนะครับซาร่ายิงจุดโทษออกนะครับ มี หกสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับของผู้จัดการทีมที่มีอยู่นะครับ แล้วก็มี record คือ สิบถึงสิบแปด คะแนนนะครับ last three เกมเยือนนะครับเกมเยือนสามนัดล่าสุดก็คือสิบกับสิบแปดคะแนนนะครับ ต่อมาโฟเดนนะครับ โฟเดนเนี่ย โฟเดนเนี่ยมีทั้งหมดหกประตูแล้วนะครับฤดูกาลนี้ มีมากสุดเลยนะครับในบรรดานักเตะแมนซิตี้นะครับใน แล้วเกมเยือนนะครับโฟเดนนี่มี ยิงในกรอบยี่สิบสามลูกนะครับยิงเข้ากรอบ สิบสามลูกแล้วก็ big chance แปดครั้งครับมากที่สุดใน teammate เลย มาก็เบียโกซาก้า ซาก้าเจอคริสตัลพาเลซห้าประตู มี assist สี่สิบเก้าคะแนนนะครับจาก จากห้านัดล่าสุดนะครับซาก้า ก็มี blank เกมเดียวนะครับ เกมเดียว ก็มี double figure สามครั้งนะครับผมซาก้า ซาก้านัดล่าสุดก็ยิง ยิงแป๊กๆเข้าไปนะครับ แต่ผมมีมาติเนลลี่แหละ ก็เลยโอ้ ขอโทษครับ เอา ต่อมา ราฟินญาครับราฟินญา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของลีดนะครับที่มีมีส่วนร่วม ในประตูนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของลีดราฟินญาทางนั้นแหละครับจะย้ายย้ายทีมแล้วฤดูกาลหน้ามีคนสนใจเล่นดีมากถึงฟอร์มลีดจะไม่ดีราฟินญาก็เล่นดีนะครับ ยิงไปหกลูกนะครับแล้วก็แอสซิสต์สองนะครับผม ราฟินญาต่อมาเดเมไลเกนะครับเดเมไลเก ปีกเอเวอร์ตัน เขาว่าเป็น คนที่น่าสนใจนะครับมี double game week นะครับเจอเวสต์แฮมกับเจอเบอร์ลี่นะครับ กับเกมเกมเยือนเนี่ยยิงไปแล้วสิบเก้าลูกนะครับ แล้วก็เข้ากรอบแปดลูกนะครับ ทั้งหมดเนี่ย more than ก็คือมี มากสุดเลย ในทีมของเอเวอร์ตันละ ต่อมาจะหนี จะหนีไปไม่ได้กับเคนนะครับ เคนช่วงนี้ร้อนแรงจริงยิงดี ห้าสิบเอ็ดคะแนนนะครับ ในการลงห้านัดนะครับ แล้วก็ ยิงห้าประตูนะครับ แล้วก็สี่แอสซิสต์นะครับ เจมส์นี้ก็แอสซิสต์ แอสซิสต์เคาะซอนวิ่งนะครับ วิ่งรวดเร็ว เวคฮอตแมทฮอตนะครับขาดไม่ได้เลยเวคฮอตนี่ ต้องหน้าดัดคนนี้นะครับหลังจากเกม week ยี่สิบสามแล้ว เกม week ยี่สิบสามยิงไปสองลูก ยังเสียดายนั้นนะครับที่พลาด แต่ว่าตอนนี้ก็ มียิงสิบลูกนะครับ ในกรอบ สิบลูก แล้วก็ มีการซื้อเป็นอันดับสองนะครับ รองจากโรเบอร์สันนะครับ ในเกม week นี้ เจ็ดหมื่นแปดพัน ผู้จัดการทีมนะครับ เจอแมนซิตี้กับเอเวอร์ตัน เจอแมนซิตี้ก็น่าจะไม่ไม่ยิงนะครับ แต่เอเวอร์ตันไม่แน่นะครับ แต่ว่าเวคฮอสน่าสนใจตรงที่ ห้า game week มีที่สาม double game week นะครับ แล้วก็มีนอริชเจอนอริชด้วยนะครับผม ก็น่าสนใจตรงนี้แหละ ยังไงก็ ลองพิจารณากันดูนะครับ ว่าจะเอาใครลง ส่วนตัวผมก็ยังไม่ได้ซื้อใครเลยนะครับ ที่ว่าจะซื้อก็มีเวคฮอสนะครับส่วนกองหลังก็รอดูเทนก่อน ราฟินญากับชาก้า แต่ผมไม่ ราฟินญาผมเฉยๆเวกูซาก้าผมก็มีมาติเนลลี่แล้วนะครับ ส่วนโฟเดนก็สนใจโฟเดนนะครับ โฟเดนส่วนโรเบอร์สันก็เอาไว้ก่อนเพราะว่าแพงนะครับ กาเซโลก็สนใจอยู่หรือว่าตังถึงไหม นะครับ ก็ลองดูอีกทีหนึ่ง โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมจัดตัวนะครับ ขอให้ทุกคน เข้านะครับ หวังตัวไหนก็ยังไง กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับผมโอเคครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ